เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น ใบแรกครับเราไปดูของแอดรัชนกนะครับเป็นสิบหน่วยบนงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับรอบนี้ให้เด่นหกมาตัวเดียวนะครับ ใบต่อไปนะครับเป็นแนวทางของรอบวันที่สิบหกเช่นเดียวกันนะครับรอบนี้ให้ มาชุดเดียวเลยนะครับ ห้า เก้า และเจ็ดนะครับห้า เก้า เจ็ดครับ ใบต่อไปครับเป็นแนวทางแบ่งปันฟรีนะครับสำหรับแนวทางใบนี้นะครับให้เหนือใต้มา สี่ แปด สี่ เก้า หก สี่ สาม ศูนย์ สาม เก้า และก็ศูนย์ สี่มานะครับ แนวทางใบต่อไปนะครับเป็นแนวทางของเลขเด็ดใบดำนะครับให้รวยครับงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมให้ เด่นเหนือนะครับเด่นหนึ่งกับเด่นหกครับชี้ขาดจะเป็นเด่นศูนย์นะครับรอบนี้ให้หกศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า ฟัน ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หกเก้า เจ็ดเก้า และศูนย์ห้าครับ แนวทางใบต่อไปนะครับใบนี้จะ ให้เด่นวิ่งรูดนะครับห้ากับเก้าฟันจะเป็นเก้าครับ ห้าเก้าศูนย์ ห้าเก้าสอง ห้าศูนย์ ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าสอง เม็ดเดียวจะเป็น ห้าเก้าสอง เก้าสอง ห้าสองและห้าเก้ามาครับ ใบต่อไปนะครับเป็นแนวทางของอาจารย์ไอติมนะครับรอบนี้ให้เด่นสามครับ สามหนึ่ง สามสอง สามห้า สี่สามหนึ่ง สองสามหนึ่ง และ หนึ่งสามแปดนะครับเด่นๆจะเป็นสามแปดตัวเดียวครับ ต่อไปเป็นแนวทางของอาจารย์เต๋านะครับให้ ใต้ล่างมานะครับให้เด่นห้า ห้าสาม ห้าเจ็ด และห้าเก้าครับ ส่วนใบนี้นะครับเป็นเด่นเหนือเด่นเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเก้า และสองเจ็ดเก้ามาครับ ส่วนใบนี้จะเป็นนำเทียบให้ได้รับชมกันนะครับก็จะมีใบดับอยู่ทางด้านล่างมาอีกใบหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับก็ นำ แนวทางก็เสนอไปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็นแนวทางของ พ่อชลบุรีโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับสิบหกมีนาคมนี้ให้เด่นเหนือเด่นเก้ากับเด่นสี่ครับ หลักร้อยให้แปดกับเก้า ชุด แปดสี่เจ็ด แปดเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์สี่ เก้าสี่หนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง เก้าเก้าสี่ เก้าสี่สี่ ชุดพิเศษจะเป็น แปดเก้าสี่ เลขติดรอบอนะครับ เด่นเจ็ดเด่นเก้าและเด่นศูนย์ ไปดูชุดตัวเลขนะครับตารางตัวเลขของอาจารย์คมกันนะครับ รอบวันที่สิบหกมีนาคมนี้ให้ เจ็ด สี่แถวกลางจะเป็นหนึ่ง แปด และห้าแถวล่างสุดนะครับจะเป็นสองกับเก้าครับ ไปดูชุดเน้นนะครับของอาจารย์คมนะครับสำหรับสิบหกมีนาคมนี้ให้ แปดห้าศูนย์ แปดห้าหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าหนึ่ง แปดหนึ่งหก เก้าสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ หกศูนย์ เก้าหนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็แปดห้านะครับเป็นชุดเน้นใน รอบนี้ครับสำหรับอาจารย์คมนะครับให้เหนือใต้มานะครับ สำหรับแนวทางใบนี้นะครับเป็น ของแอดรัชนกนะครับเป็นชุด สามตัวนะครับแล้วก็สองตัวนะครับ รอบนี้ให้ ห้าหกเก้า หกหกเก้า หกเก้า ห้าหกศูนย์ หกหกศูนย์ หกศูนย์นะครับ ตัวเน้นน่าจะเป็นที่วงกลมปากกาสีแดงนะครับห้าหกเก้าและก็หกเก้ามานะครับสำหรับสิบหกมีนาคมของแอดรัชนกครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของพ่อเพ็งนะครับรอบวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะครับจะมา เทียบให้ได้รับชมกันนะครับก็เข้าเก้าแล้วก็เข้าศูนย์มานะครับรอบนั้นก็เจ็ดเก้ามานะครับรอบนี้สิบหกมีนาคมมาแล้วนะครับ ให้เด่นศูนย์กับเด่นเก้าครับ แล้วก็จะมี ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า และ เก้า เก้า มานะครับ ไปดู อีกใบหนึ่งนะครับทางด้านขวามือกันนะครับ ให้เด่นศูนย์กับเด่นเก้าเช่นเดียวกันนะครับ เลขหลังจะเป็นเด่นสี่กับเด่นหกครับ สองตัวนะครับเหนือใต้ก็จะมี ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก เก้า สี่ และ เก้า หก ครับ